สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิงแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายของมือวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ปู่เราโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปู่เราเคยฝันลักษณะนี้นะคะ เคยฝันลักษณะนี้งวดนั้นออกหอดสามตัวตรงๆบัดนี้ปู่เราก็เลยอ่าอยากมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยมื้อนี้นะคะ เอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ ปู่ค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ ใกล้เข้ามาแล้วมื้อนี้ค่ะปู่ก็หน่อยก็เลยมาถามเบิ่ง เดือนนี้มีสามสิบมื้อนึงเด้อค่ะปู่ก็เลยมาถามเบิ่งค่ะปู่ค่ะ
อันนี้ ปันปูเอาสุภาพหมู่บ้านนี่ละ
ค่ะ
อัน เอฟ ซี เพิ่นโทรมาจากร้อยเอ็ดปู่ก็บอกไปอยู่หมู่บ้านนี่ก็เลย ปู่บันแต่ว่าปู่บันบ่ลงบ่ได้ลงช่องให้เด้เพราะว่า ปู่ก็บอกเราไปแต่ว่ามันก็สุยดอกว่าปู่บอกเราไปสิบหก
เออสิบหก
เออบอกหนึ่งหก มันออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่แม่นบ่
ค่ะ ออกเจ็ดหนึ่งกับหกสองค่ะปู่
เดี๋ยวแล้วหกสอง
หกสองกับเจ็ดหนึ่งค่ะปู่ มันก็สุยทั้งสองทั้งสองเลยล่ะของปู่น่ะก็ได้
สุยสุยทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
แม่นค่ะปู่
เพราะว่าผู้บอกเราหกหนึ่งหนึ่งหกนะ
ของสามตัวมันหนึ่งหกสองค่ะ
อืมมันออกหกสองบอกหกหนึ่งมันออกหกสอง
ค่ะ
ล่างล่างกับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งก็ออก หกหนึ่ง ไอ้หกหนึ่งไหม
แม่นค่ะกระสุยทั้งบนทั้งล่าง
หกหนึ่งหนึ่งหกไหม สุยอันละแต้มตัวนี้
แม่นค่ะ
เพราะอันเป็นปูลกหมู่บ้านนี่ก็สุยตัวนี้
สุยแล้วค่ะปู่
เป็นตัวมา โยมตัวมาจากร้อยเอ็ดละ
ค่ะ
มันตัวมาปูได้บอกเพิ่น อันเพิ่นเบิ่งอยู่ในคลิปนี่เพิ่นก็สิหัวแจ๊ดแจ๊ดนั่นละ สุยสุยทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
เรียกล่าหมู่บ้านนี่ว่า
จ้าปู่ เอา
อืม
บัดนี้ปู่
ออกไกลกับใครเจ๊เนาะ
อันมีรัฐบาลไทย บ่คะมื้อนี้
หืม
รัฐบาลไทยนะคะมาฝันมาถามความฝันของปู่นี่รัฐบาลไทยมื้อนี้ค่ะ
เออ นั่นล่ะฝันเห็นน้องสาวที่ปู่ ก็คือฟังละฝันเห็นน้องสาวแต่หมู่บ้านบ่บ่ได้เว้ากันนั่นมันฟ้าวเนาะ
ฟ้าวแล้วค่ะปู่เมื่อวานนี่
กันเว้าหน่อยๆก็เลยบ่ทันได้ชัดเจน มื้อนี้เอาลงคลิปเนาะมื้อนี้ลงคลิปเนาะ
ค่ะ ได้ ค่ะปู่
อ้าวมื้อนี้ลงคลิปกันว่าซั่นให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ฟังนำกันว่าซั่น
ค่ะ
ผู้ฝันเห็นน้องสาววันนั้นก็ ตอนเขาเอิ้นไปเบิ่งอยู่น้ำสางนั่นก็เข้าสามตัวพุ่นเด้
ค่ะ
เพราะว่างวดนั้นมันออกอีหยังล่ะ ศูนย์หนึ่งสี่เฮ้ยอีหยัง
มันเป็นหนึ่งศูนย์สี่บ่ค่ะปู่
เฮ้ยหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์บ่ งวดนั้นมันออกสามตัวนี้แล้วกูบอกแบบนึง
ค่ะ ค่ะ
งวดนั้นมันออกศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
มันสิว่า เออมันสิว่าตัวเก่านี่บ่เนาะ
ค่ะ เอาก็บ่แน่ล่ะค่ะปู่
งวดนั้นมันออกศูนย์สี่หนึ่งแต่ว่างวดนั้นมันเป็นน้ำสาง
ค่ะ
งวดนี้เป็นสา
อันน้องสาวผู้เก่านี่ติค่ะปู่
งวด ฮะ
น้องสาวผู้เก่านี่ติคะ
แมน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  กันเห็นน้องสาวผู้นี้มันมาสามตัวเลยเด้
ค่ะ
งวดนั้นก็เห็นว่างวดที่มันออกทะเบียนรถปูน ฝันเห็นแฟนแกนี่ล่ะซื้อรถหกล้อก็ได้แท้เพิ่นอยากให้เอาทะเบียนรถหกล้องวดบางงานน่ะ ทะเบียนรถหกล้อปูมันสองศูนย์หนึ่งเห็นบ่
ค่ะ
โยมเอ็ดมินยังว่าทะเบียนมันอันไหนปูบ่เห็นทะเบียนปูยังว่าเด้
ค่ะ
อันนี้เด้เพิ่นอยากให้เอาทะเบียนรถหกล้อปูใส่นะ
ค่ะ
กันมันปูเอาทะเบียนรถหกล้อปูลงมันก็เหยียบแตกสามตัวหมดแล้ว
แม่นค่ะปู่
บัดนี้ฝันเห็น น้องสาวบัดนี้ว่าแม่นน้องเขยบัด
ค่ะ ค่ะ
มันลงไปในสา
ค่ะ
อยู่สุฟัง
ค่ะ
แปลใส่กันนั่น
ค่ะ
แต่ว่าพอเป็นโตจะว่ากันเท่าตีเขานี่มันแม่นเพราะว่าฝันเห็นน้องสาวคนนี้มันจะแม่นเลยนะ
ค่ะ
จะแม่นพร้อมนะเห็นบ่งวดก้อนนี่ฝันเห็นเขา เกิดไปเบื้องหลังสาง
ค่ะ
มันออกศูนย์สี่หนึ่งเลย
ค่ะ
โอ้ยจะหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งเขาเอิดบอกไปเบื้องหลังสางมันเป็นศูนย์ มันเลยออกศูนย์สี่สี่หนึ่งเลยเห็นบ่ว่าสามตัวเลย
ค่ะ
วันนี้ก็เห็นน้องสาวอีกแล้วแต่ว่าหนึ่งกับสี่นี่มีแน่นอนนะ แต่ว่าสานี่มันจะเป็นสี่บ่
ก็บ่แน่ล่ะค่ะปู่งวดนั้นปู่ยังฝันเห็นสระนะคะแต่ปีกายนี่คือใดบุปู่ฝันเห็นสระนะคะ
แต่ว่าพวกเป็นนี่น้องสาวผู้นี้มัน ขามันปวดเด้มันมันไปบ่ได้เด้มันย่างบ่ได้เด้
ค่ะ
มันมันมันแบบที่ไปได้อยู่แต่ว่ามันแบบที่ว่ามันไปยากกันนะย่างยากนะ
ค่ะ
เป็นบางจังแค่เขา ขายของอยู่ร้านค้าเขาก็ได้หยุดนะ
อืม
คือมันยืนบ่อยู่นะ
ค่ะ
ยืนบ่อยู่เลยนะ
โอ้
อันนี้ความเป็นจริงแน่เนี่ยที่แต่ว่าในความฝันนี่คือมันโดดได้ปิ้นตีลังกาได้พุ่นน่ะมันเห็นได้เบิ่งอ่ะ
ค่ะ
อ่ามันก็เก่งเนี่ยคือว่าปวดขาว่าซั่นในความฝัน
ค่ะ
คือมันจะเลขสิปิ้นบ่
แล้วบ่แน่ล่ะค่ะปู่
คือมันสิหา คันมันหาบมันก็เป็นสี่หนึ่งสี่แล้ว คันหาบ
เพิ่นเอิ้นไปเบิ่งสาอิหยังคะปู่คะ
นะ
เพิ่นเอิ้นไปเบิ่งสาอันใดคะ เพิ่นเอิ้นไปเบิ่งอิหยังคะ
สาเพิ่นลงไปในสาแม่สาก็มีน้ำเนี่ยสาสีเดียวแม่
โอ้ ฝันว่าน้องสาวผู้นี้ลงไปในสระ
เออ
ค่ะ
ลงไปในสระแล้วมันบัดนี้มัน มันนั่น ตีลังกาให้ผู้เบิ่งนะ
อืม
ปกติคือความเป็นจริงนี่น้องผู้นี้มันเสียยางบ่ได้แล้ววันต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั่นปู่เลยว่าเอ้า มันก็ว่าปวดขามันก็โดด ตีลังกาได้เองสินะ
ค่ะ
ฝันหน่อยๆแต่ว่าเขาต้องตีให้มันถือ คือเขาเอิ้นไปเบิ่งน้ำสางกันนะกับฝันหน่อยๆคือกัน
ค่ะ
ฝันบ่หลาย ฝันหน่อยๆเป็นเลขฝันหน่อยๆ
เอาปู่สิตีว่าจั่งใดคะตัวนี้คู่นี้
กูก็ว่ามันสี่หนึ่งสี่แล้วกันมันหัก
หนึ่งมาแต่ไสคะหนึ่งค่ะ
ฮะ
หนึ่งมาแต่ไสคะ
เอามันลุกไปพูดถึงแล้วเนาะ แต่เขาฝันเห็นมันตั้งแต่มันหนึ่งทุเทียนนะ
อ๋อ ค่ะ
หมดก้อนเนี่ยพวกกันเขาเอิ้นไปเบิ่งน้ำสางกันตีแต่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเห็นมั้ย
อืม
มันได้ออกเป็นศูนย์สี่หนึ่งเลยเห็นบ่หมดนั่นสามตัวตรงตรงเลย
ค่ะ
หมดนั่น หมดนี้มันลงไปสา ผู้หนึ่ง สามันก็ต้องเป็นสี่อยู่แล้ว
โอ้ เพิ่นลงไป
มันลงผู้หนึ่ง
เพิ่นลงไปผู้เดียว
เออ
ค่ะ
กูเลยว่าสี่หนึ่งสี่ขันมันหาหา
ค่ะ
ขันมันมาเบิ่นก็สิเป็น หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่ค่ะ
เออแต่มันมาเบิ่นเป็นหนึ่งสี่สี่ ถ้ามันมาหามันจะเป็นสี่หนึ่งสี่
ค่ะ
แต่ว่ามันตีลังกาได้เอ้า มันคือว่าปวดขา ปวดได้ตีลังกาได้เลยทั้งที่นะกูถามมัน
อ่า
แต่ว่าสักเดี๋ยวนะกูจะนับอีกสัก แต่เขาแบบไม่นับกูติดต้องอยู่ดิ
ก็นั่นแหล้วครับปู่
อันนับกูที่นับกูสิเป็นทหาร มันจีหา หาหนึ่งสี่หาสี่หนึ่งนี่ มันจะเป็นตัวนี้นะ
หาหนึ่งสี่หาสี่หนึ่งบ่ครับปู่
หาหนึ่งสี่นี่ละ
ค่ะ
เขาจะเขียนหลายตัวหลายคนที่ว่าหลายตัวอันนี้คือเขาแปลไปซื่อ
เอา มื้อนี้เป็นสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่กับหาหนึ่งสี่บ่ครับปู่
เออคันมันเบิ้ลก็เอาซีซีไว้นะ เพราะว่ามันลงไปสาเนี่ย
สี่สี่ ค่ะ
อันเบิ้ลมันสิมาซีซี
ค่ะ
ซีซีหาหาไว้น้ำละกันไว้น้ำสองสองคู่ตึกเบิ้ล เห็บเป่า
สี่สี่กับหาหานะคะ
แอนปูก็เอาแต่แค่ซีซีมันออกหาหาตอนนั้นก็เลย
ค่ะปู่
มันสุยแก้มเดียวหรอคือบางอย่างปูก็เอาแต่ทำสามมันก็ออกซีซีเห็นไหมที่แอมมิ่งเขามาหาปู
ค่ะ ค่ะ
เออผู้ว่าสลาดนี่บ่ได้น้ำปูดอกมันเลย เออ เพราะว่ามันมันต้องสลาดน้ำเพราะว่ามันมันเอามันอยู่น้ำดวงน้ำนะ
ค่ะ
ดวงบ่มีนี่เอาตรงๆแล้วมันก็บ่ได้
ค่ะ
เขาต้องใส่ไหวพริบน้ำซื้อเลขเขาก็ซื้อดอกตัวเดียวเขาต้องซื้อยับแต้มอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม เพราะว่าผู้ก็อยากให้
ค่ะปู่
เอฟ ซี มันพลาด เอายับแค่ใกล้ๆกันนั่นแต้มหนึ่งสองแต้มมันก็บ่เป็นหยังนะ
ค่ะ ค่ะ
ตามผู้ตีให้ผู้ก็ ว่ามันสีนี่แหละคันเอาซีซีก็ต้องซื้อ อาหารน้ำแม่นมาล่ะกันไว้
ค่ะ
เป็นเลขเบิ้ลนะเพราะว่าของผู้มันก็ยับแต้มมันสินะ
ค่ะ
แล้ววงกลมให้เพิ่นนำ
บง
ซีซี
ค่ะ
ตัววงกลมซีซี
ค่ะ
สามตัวก็สี่หนึ่งสี่วงกลม
ค่ะ
เออวงกลมให้เห็นน้ำตัวปูนี่ กันบ่มัก อันบ่ซื้อหลายก็เอาแต่ผู้ตัวผู้เล่นก็ได้
ค่ะ
อันนั้นผู้กันไว้ให้
ค่ะปู่
พอมันสิออกที่ดีละเพราะว่าผู้เคยฝันเห็นยามไหนมันแม่นยามนั้นนะ
ค่ะ
อันนี้คันว่าสั่นเพิ่นก็สิบ่มาเฮ็ดนิมิตให้เห็นหรอกแต่ว่า จักสิเป็นบนเป็นลางแต่ว่าผู้ผู้จากผู้ที่พ่อฝันนี่ผู้ได้กินข้าวอยู่เทิงเนี่ยอยู่เทิงเฮียน
ฝันฝันอันเดียวกันนี่บ่ค่ะปู่
ตอนเดียวกันกินข้าวแล้วแล้วเห็นน้องลงมาสา
โอ
ผู้นั่งกิ้นข้าวอยู่เทิงเฮียน
เฮียนบ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะปู่คะ
เลขผู้อาจสิเข้าส้มลงไปแล้วก็ว่าบ่สร้างนะอันนึงบ่บนกลางน่ะเข้าแล้ว คือผู้ฝันดีนะ
ปู่นั่งกินข้าว อันเฮือนเฮือนปู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
อันนี้บ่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 เป็นเฮียนบ่บ่เป็นเฮียนปู เป็นเฮียนบุกอยู่ภาษาเก่า
เอ้าในความฝันนี่คือเฮียนหลังนี้อยู่ในปราสาทบ่คะปู่
แม่นแต่ผู้ฝันเห็นนี่กับเป็นภาษามันเลย
อ๋อปู่เห็น
เป็นภาษานี่
เป็นปราสาทบ่คะปู่ไป
แม่นเป็น แม่นเป็นภาษาเพิ่นประจาที่พุ่มอยู่หน้าเคยอยู่หน้าน่ะมาให้ว่าผู้ฝันยามใดเห็นป่าเขาไปหยังก็เห็นอยู่หน้าคือกันพุ่มอยู่หน้าเพิ่นมาให้
ค่ะ อืม
หน้าผู้ที่ภาษานะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
อืม
โอ้ปู่นั่งกินข้าวอยู่เถียงนาว่าติค่ะนี่
แม่นทุกผู้เรียกลงไปเมื่อนั้นอาจสิบ่เข้าบนกับเขาล่างแล้วทุกหนึ่งนั่นน่ะ
อ๋อค่ะค่ะปู่
อืม
ค่ะ โอ้แต่ว่าปู่
พอฝันได้กินข้าวนี่เอาเรียกผู้มันเข้านะ
ปู่ได้กินข้าวอยู่เทิงเรือนอยู่เทิงเรือนแล้วแต่ว่าบัดนี้น้องสาวก็เลยอันลงไปในสระ
แม่น แม่นน้องสาวเลยลงมาจากบันไดลงมาเลยลงไปสาสาบ่มีน้ำจักเม็ดเลย
โอ้ค่ะค่ะปู่
มันลงไปอยู่ในหั่นอืม
ค่ะ
กูก็เลยว่าเอามันก็ลงไป มันก็ว่าปวดขามันไปตีร่างกายหยังอยู่หั่นนั่นสินะ
ค่ะ
ฟันหน่อยๆเออ
ค่ะปู่
แกได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่แต่ว่าให้พรได้อยู่นะคะปู่คะ
เออครับโชคไม่หมานทั้งที่มิตรล่ะพวกก็ฝันก็เลยอยากมาเล่าสู่ฟัง
ค่ะ
ว่าถ้าผู้ฝันเนี่ยมัน มันแม่นโลดนะเราก็ออกความนะ
ค่ะ
ว่าอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นพลาดกันต่อไปแต่ว่าผู้ลงมื้อนั้นก็เข้าเลยเด้อเลขมือมือเก็บมินโทรมามื้อนั้น
ค่ะ
แต่ว่าผู้ลงไปแล้วยามแลงผู้ก็ฝันได้กินข้าวนะ
โอ้ค่ะพอปู่ลงคลิปแล้วปู่ก็ฝันอันนี้บ่คะฝันเรื่องนี้บ่คะ
คลิปนั้น แม่นคลิปนั้นก็เข้า
อืมค่ะค่ะ
คลิปนั้นก็เข้าแต่ว่าจักสิเป็นบุญเป็นลางแต่ว่าเข้าคือกัน
ค่ะ
อืม เอามีโชคมีหมัน ทั้ง เอฟ ซี เอฟมินละ
ค่ะ
ที่หนึ่งกับสัญจรกับได้เงินแสนเงินล้านสุขสุขคนเลย
จ้าปู่
เฮงๆปังๆนะให้ เอฟ ซี มันกดไลค์กดแชร์นะเพราะมีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
อืมเอากูกับฝันสั้นนี่ละเอา โชคมีหมันสุขสุขคนเอาเจริญพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางมานี่ค่ะมี สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หา หนึ่ง สี่ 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 กับหาหานะคะพี่น้องคะปูเล่าเน้นให้สี่ หนึ่ง สี่ กับ สี่ สี่ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่เราก็นำมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าปู่เราเคยฝันลักษณะนี้นะคะแล้วก็งวดนั้นก็เข้าสามตัวตรงๆ ปู่เราก็เลยอ่าอยากมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนฟังนะคะแต่ว่าก็ อ่าอย่าลืมนะคะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับอ่าคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่ค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบหาเทียมมีโชคไปนำกันในงวดมือวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ